เช้าค่ะ โอ้วันนี้แครอทพาทุกคนมาเที่ยวทุ่งอีกแล้วนะคะ อันนี้จะเป็น ทุ่งเล็กๆแครอทปะ วันนี้เพื่อนไปไหนหมด วันนี้ไม่มีเพื่อนมา แครอทก็เป็นเด็กดี ปะเร็ว โอ้ยแล้วพี่กล้วยไปแล้วนี่พี่กล้วยแต่พี่กล้วย พี่กล้วยกับแครอทไม่ค่อยถูกกัน เร็วเร็วเร็ว ไปกันเร็ว วันนี้อากาศดีมากทุกคน แครอทชอบ ไงลูกหืม ไปเร็ว มันแฉะ โอ้ยน้อง กิ้งหมดไม่สนอะไร เออเอาเอา เอาเอาเอา ไปพี่กล้วยมาลุก ความสุขของแครอทนะคะ อืมเพื่อนไปแล้วลูกเอา น้องงัวมาแล้วพี่งัวมาแล้วเร็ว แถวนี้มีไก่เลี้ยงไก่เลี้ยงวัว ได้ยินเสียงไก่ขัน ไปดีกว่า ไป โอ้ยน้อง ก็พาแครอท ออกมารีแลกซ์ออกออกกำลังกายตรงนี้นะคะมาทำภารกิจอะไรเงี้ยเขาก็ชอบมากลิ้งหญ้ากลิ้งดินแถวเนี้ย ไปไป ไปไปกลับบ้านดีกว่าไปเร็ว ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้แครอทนะคะ มีลมเย็นดีมาก สำรวจสำรวจ ไปเร็ว กลับบ้านดีกว่าไปไปแม่กลับบ้านแล้ว แม่กลับบ้านแล้วเร็วไปแม่กลับบ้านแล้ว ไปเร็ว อืมแล้วแม่หนีแล้ว เก่ง แม่เก่งหนีเหรอ เก่งหนีเก่งหนีเอ้ยเอ้ยเอ้ย ส่งกำลัง ส่งกำลังใจให้กับทุกคนนะคะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามแครอท เฮ้ยไปกลับบ้านกันขอบคุณทุกท่านค่ะ